ไทยที่เวลากรี๊ดเนี่ยผมไม่รู้จะเข้าช่องไหนจริงๆคือเป็นการกรี๊ดที่ยาวนานมาก
น่ารักไหมฮะ
น่ารักมาก
เห็นป่ะ
น่ารักมากจริง
เห็นป่ะเขาชมเราน่ารักอ่ะ
เอ้ย เก้าอันดับแรกต้องพูดคุยกันก่อนนิดนึงว่า
ได้ครับ
เนื่องจากสถานการณ์แบบโควิดมาประมาณ 2-3 ปีแล้วเนาะนี่น่าจะเป็นแบบการกลับมาครั้งแรกๆว่าที่เราได้มีโอกาสมาเจอแฟนคลับที่แบบปริมาณเยอะขนาดนี้ฮะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าเพลงเมื่อกี้เนี่ย ผมทำไว้ตั้งนานแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้มาร้องวันนี้มาร้องครั้งแรกเลยฮะ
โอ้ แสดงว่ากลุ่มนี้ได้ฟังแบบสดๆครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ปะ
ตื่นเต้นไหมฮะกลับมาเจอบรรยากาศอะไรแบบนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ครับผม
ไม่ได้ตื่นเต้นที่มาร้องเพลงนะแต่ตื่นเต้นที่ได้มาเจอพี่ๆน้องๆนะฮะ
ครับ โอ้โห น่ารักมากแล้วก็วันนี้มีแฟนคลับที่ไม่ได้แค่เฉพาะชาวไทยด้วยนะก็มีชาวต่างชาติก็
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บินมาถึงพวกเราด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาละครับก้าววันนี้เราจะมีกิจกรรมแบบสนุกๆและให้แฟนคลับคุณได้ฟินกันแบบสุดๆไปเลยนะ
ได้ฮะ
อันดับแรกขออนุญาตพูดคุยก่อนคือตอนนี้คุณทำอะไรอยู่บ้างฮะให้แฟนคลับได้อัปเดตกันนิดนึง
ช่วงนี้เหรอครับก็ถ่ายละครครับ
ครับ
ซ้อมคอนเสิร์ตแล้วก็เดี๋ยวจะมีมินิคอนเสิร์ตฮะพรุ่งนี้
ครับ พรุ่งนี้
ใช่ฮะ
อะไรนะ อยากไปจังเลยโอ้โห
ใช่เดี๋ยวเสร็จงานนี้ก็จะไปซ้อมเต้นต่อฮะ
งาน โอ้ยใจเย็นเอางานนี้ให้จบก่อนสิโหไปถึงงานพรุ่งนี้แล้ว เขาอยากไปทุกงานเลยถามนิดนึงว่าละครก็เล่นคอนเสิร์ตก็ซ้อม
ได้ครับ ครับ
แล้วก็ทำอะไรอีกหลายๆอย่างเลยมีวิธีการในการดูแลตัวเองไงคุณพักผ่อนพอไหมฮะ
พักผ่อนเต็มที่ฮะ
ครับ
เพราะว่าเราต้องใช้ร่างกายค่อนข้างหนักการพักผ่อนก็เป็นการสำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญที่ผมก็ละเว้นไม่ได้เลย
ครับ ครับผมแตกต่างจากคุณมากเลย
ทำไมฮะ
ของคุณนี่ทำงานจนแบบไม่มีเวลาพักผ่อนนะผมนี่พักผ่อนจนไม่มีเวลาทำงาน2 ปีที่ผ่านมานี่นอนเหมือนจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงหมดแล้ว
โอ้เอาใจช่วยครับเอาใจช่วยฮะ
แต่วันนี้ได้กลับมาเจอแฟน